อโรวาน่าแดงหรือมังกรแดง เป็นปลาที่มีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซีย สีที่เกล็ดจะเป็นสีแดง ซึ่งมีหลายเฉดสีมาก ตั้งแต่ส้มอ่อนถึงเข้มแดง แล้วแต่สิ่งแวดล้อมและอาหาร บ้างก็ว่าแล้วแต่บุญวาสนาของผู้เลี้ยง ยิ่งสีแดงมาก ยิ่งมีบุญวาสนามาก ถึงมีสีแดงสดมากแค่ไหน เมื่อซื้อมาจากร้าน หากผู้เลี้ยงเลี้ยงไม่เป็น สีก็จะซีดจางลงทันที จัดได้ว่าเป็นปลาปราบเซียนตัวหนึ่งค่ะ ปลาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสีอย่างมากเมื่ออายุ 2-3 ปี สีของปลาจะเข้มบ้าง จางลงบ้าง หากเกินระยะ 3 ปีไปแล้ว สีก็จะค่อนข้างอยู่ถาวรค่ะ เคล็ดลับในการตัดสินใจซื้อปลาอโรวาน่ามีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อค่ะ คือ 1. สี สีนั้นต้องมีสีที่สวยตามอายุของปลา เกล็ดเงาแวววาว ไม่ด้าน หรือสีสดต้องไม่สดจนเกินจริง เพราะอาจจะย้อมสีได้ 2. ทรง ทรงนั้นต้องสมส่วน ลำตัวเพรียวยาว ครีบคู่หน้า ครีบหลัง ครีบหาง กางสวยงาม ทั้งเวลาแหวกว่ายน้ำและหยุดอยู่กับที่ค่ะ 3. หนวด หนวดของปลาจะต้องเท่ากัน จะเป็นหนวดชิดหรือกางออกก็ได้ และต้องชี้ไปข้างหน้าทั้งสองข้าง ไม่ใช่ข้างหนึ่งข้างใดชี้ขึ้น แล้วก็อีกข้างหนึ่งชี้ลง 4. ตาของปลา ตาของปลาทั้งสองข้างนั้นต้องเท่ากันค่ะ และไม่ปนออกมาจากเบ้าตา กระจกตาใส ไม่เป็นฝ้า 5. สุขภาพดี ไม่ป่วย ซึ่งดูได้จากการที่ปลาว่ายไปมาแล้วครีบกางออก ไม่หุบครีบ ไม่หมอบอยู่ก้นตู้ตลอดเวลา หรือว่าลอยอยู่ผิวน้ำตลอดเวลา และ 6. มีรับประกันจากร้านว่าเป็นปลาอโรวาน่าแท้เกรด A ไม่ใช่ปลาย้อมสี และไม่ใช่ปลาเกรดอื่นมาบอกขายเป็นเกรด A ค่ะ
อโรวาน่าแดงเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดจากประเทศอินโดนีเซียครับผมนะฮะ ก็ความสวยงามของอโรวาน่าแดงพวกนี้เกล็ดก็จะเป็นขอบสีแดงครับผม แล้วก็ช่วงท่าการว่ายที่สง่างามของเขานะฮะในสายพันธุ์ปลาแดง ครับพวกนี้จะเลี้ยงเป็นฝูงได้ครับแต่ตู้ต้องมีขนาดใหญ่ครับหรือว่าถ้าเราจะเลี้ยงเดี่ยวตู้ก็อย่างน้อยต้องมีสักประมาณ5ฟุตขึ้นไปครับ เพราะว่าปลาพวกนี้จะโตได้เร็วมากครับ วิธีเลี้ยงก็พวกนี้ก็คือน้ำสะอาดที่ไม่มีคลอรีนเหมือนที่เลี้ยงปลาทุกชนิดนะครับ ส่วนหลอดไฟที่เลี้ยงปลาก็เป็นพวกหลอดแสงอาทิตย์สีชมพูโดยทั่วไปครับที่มีขายในท้องตลาดครับก็กินพวกกุ้งจิ้งหรีดแล้วก็หนอนนกครับแล้วก็ถ่ายน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งประมาณ 20% ครับก็ดูสีสันที่เงางามนะฮะชัดเจนแล้วก็ ต้องไม่มีตำหนิฮะ คือหนวดตาหางจะต้องตรงทุกอย่างครับ
การเลือกปลาอโรวาน่าแดงจะมีหลายแบบไม่แตกต่างไปจากอโรวาน่าทอง อโรวาน่าแดงจะมีครีบเครื่องที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับอโรวาน่าสีอื่นๆ การเลือกปลามังกรแดงนั้นต้องดูไล่มาตั้งแต่ปาก ปลายปากกับหนวดแดงหรือไม่ แก้มแดง ครีบแดง หากปลามีขนาดเล็ก เกล็ดจะไม่ค่อยแดง เพราะหากเลือกซื้อปลาขนาดใหญ่จะมีราคาสูงมากและให้เลือกซื้อจากร้านที่ได้มาตรฐาน และนำเข้ามาจากต่างประเทศ มีใบรับรองมาตรฐานกำกับ สุดท้าย ขอฝากข้อคิดไว้สะกิดใจว่า ปลาสวยอยู่ที่ใจเรา ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนแบบใด และเจ้ามังกรตัวเก่งที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ หากคุณได้ลองเลี้ยง รับรองว่าสวยติดตาติดใจคุณตลอดไป สวัสดีค่ะ